လုင်းဢဝ်ပေႃႉပုင်ၼၼ်ႉၵႂႃႇၼႆၵေႃႈ ၵူၺ်းတူၺ်းဢဝ်ၼေႃႈ ၼႆႉႁတ်းပႆ။ ၵူၼ်းႁၢင်ႈလီဢႃႈလုင်း ႁၢင်ႈလီဢႃႈ။ ၵႂႃႇလႂ် ဝၢင်းလႂ်ၵေႃႈလႆႈ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၵႂႃႇလီလီၼႃႇ။ โอ้ย ที่นี่มีลูกนกด้วย ၼူၵ်ႉႁၢင်ႈဝႃႈ။ One, two. မိူၼ်ပဵၼ်ဢူႈလုၵ်ႈဝႆႉၼေႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ဢူႈလုၵ်ႈႁႃႉ ႁိုဝ်ဝႃႈ ၶဝ်သႂ်ႇၶႅပ်းတိၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ႁႃႉ။
ဢေႃႈ မၼ်းแบบ
မိူၼ်ပဵၼ်ဢူႈလုၵ်ႈဢႃႈ။ မၼ်းၸတ်းဢႃႈၼႆႉ။ မၢၼ်ႇမၼ်းလၢႆး။
ၶႃႈလႃႈ ၶႃႈမႃးသႂ်ႇရွင်ႇထဝ်ႉ။
มันจะไปถึงนู่น
ไปเปล่า
เจียง
เอาไปสิ ไม่อยากไป
ทำไมเท้ามันจี๊ดวะ จี๊ดจี๊ด
ถ้าใส่ช่องพักให้มันก็ดีอยู่อะ
นั่นแหละ ไม่รู้สิ มันเหมือนแบบมันแก้นๆ อ่ะ ผาดหินอ่ะ ผาดหินแก้นอ่ะ
เอ้า หมดพอดีแล้ววะ
อยู่ เดินไอ้ที่มันมีเสาเหล็กเนี่ย ဝႃႈ ဢူဝ်ႈ ၼွင်ႉၵူၺ်းလူင်။
มันจะเป็นอะนะ ขาปะแกนไว้
ၶႃႈၵေႃႈၶႂ်ႈသဵဝ်ဢိတ်းဢႃႈ။ ၼႆႉသဝ်ဢၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၵၢၼ်းၼႆႉ ၶႅၼ်းၼႃႇၵႃႈ တီႈၼႆႉမၼ်းသွတ်ႇဢႃႈၼႃႇ။ တႅပ်းတႅပ်းသွင်သၢမ်ၵမ်းဢႃႈ။ ၶႃႈဝႃႈ ယႃႇမၼ်းသွတ်ႇဢႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၼႆႉ။
မၼ်းသွတ်ႇမၼ်းၵေႃႈသွင်ၵမ်းဢႃႈၼႃႇ။
ဢိူဝ်ႈ သွတ်ႇၶႃႈသွင်ၵမ်းဢႃႈ။ တႅပ်းတႅပ်းဢႃႈ။
ယိမ်ႉလႆႈၼႃႇ။ ၼႆႉ ဢၢႆႈတီႈၼႆႈၵဝ်ႇၼႃႇ။
တႄႉ ၶႃႈထၢင်ႇဝႃႈ ၶႃႈဝူၼ်ႉၼေႃႈ ၵူၺ်း။ ဢဝ်သဵင်မႃးတႅပ်းတႅပ်းဢႃႈ။ ၽႃႇတိၼ်ၵႅၼ်ႇၼႃႇ လုင်းဢိူၺ်း လႆႈယဵပ်ႇၼိူဝ်ဢၼ်ၼႆႉ။
ဝႃႈၼၼ်လႄႈ ဝႃႈမၼ်းလဵၵ်ႉၵေႃႈ ၽၵ်းၶဵတ်ႇၵၼ်မႃး သဵဝ်ႇသဵဝ်ႇႁင်းၵူၺ်းဝႃႈ။
ဢၼ်ၼႆႉမၼ်းသွတ်ႇၶႃႈ ၶႃႈၶႂ်ႈသဵဝ်ႇပႅတ်ႈ တႅပ်းတႅပ်းပႅတ်ႈ။
โอ้โห ลึกไว้อย่างแน่ด้วยฮะ ข้างใต้ อันนี้สูง สูงหลายเมตรวะเนี่ย ไม่เสียวจังวะ
ไม่
เสียวอะ
ชอบรถเสียวไปเถอะ
ไม่ มันเหมือนมันหล่ม มันเป็นที่แคบตีนเฮาอยู่ เอามือเฮากว่าที่วัด ลุงเลยกว่าแล้วเนาะ ที่วัดนั่น
วัดไหน
วัดตังชลบุรีเงอ
กว่าไงอ่ะ
ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၵၸူၵ်း ႁဝ်းၶၢင်ႈလႅၵ်ႈႁဝ်းၵႂႃႇၼႃႇ။
ครั้งแรกก็ไม่ได้กว่า กว่าครั้งที่สองอะ
ဢေႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇၶၢင်ႈလႅၵ်ႈ မိူၼ်ၼင်ႇႁဝ်းလႆႈထွတ်ႇၶႅပ်းတိၼ်လႄႈၼႃႇ။
เที่ยวสะพานกระจกมาครับ กาญจนบุรี
ထွတ်ႇၶႅပ်းတိၼ်ၼႃႇ รู้สึกมั่นใจ ဢၼ်ၼႆႉ รู้สึกแบบ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မူတ်း
เฮ้ย
ၶႃႈငိၼ်းသဵင်မၼ်း <laughs> มันช็อตใช่ไหม
ใช่
เสียงมัน <laughs> บอกแล้วว่าอย่าเอาไปจับ ၵေႃႈဢမ်ႇပဵၼ်ၼင်ႇၼၼ်လႄႈ တႄႇဝႃႈ
ဢဝ်ၶႃ
ၶႃမၼ်းပေႃးၶႂ်ႈလူင်း။ ดูดิ กระจกอะ ใยแมงมุม เป็นใยแมงมุมป่ะ โอ้ย อุ๊ย อะไรวะ โดนไปสามครั้งแล้วอะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ มันสถิต
เรามองไปข้างหน้า เราต้องมองข้างหน้านะ
มองบน มองบน ลูกมอง
โอ้ย
ถ่ายรูปสิ พี่นายถ่ายรูปหน่อยเหรอ ไปถ่ายรูปตรงนี้ ไปถ่ายตรงไหน
ไม่กล้ามองเท่าไหร่เลยนะ
ไม่อยากถูกตัว
มือสั่นเลยอ่ะ จับกล้อง ผมยี่ต้องสั่นตื้นๆนะ
แต่ต้องมองตรงมองตรงไม่เสียว มองตรงเราคิดว่าเป็นพื้นปูน เดี๋ยวสะพานกระจก มาครับมา กาญจนบุรี อะไรมาเลยสะพานกระจก ลืมเผลอไปหยิบข้าวอีก
เจอไป3 ครั้งแล้ว
อ้ามไรช็อต
เสีย
นี่ว่าเกือบช้าเลย
งนี่คือแทบเลยอ่ะเสียงดังมาก
อ้าวแต่ขำหัวเอาใครมันโลกอันนี้
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร <laughs> ต้องน้องอ้วน <laughs> หยิบโทรศัพท์ว่าสั่นติ้นๆนะ
มองไม่เห็นอ่ะ
จะมาพ่อจับมือพ่อ
โอ้โหนี่กวางอย่างเนาะ
โอ้ตัวแต่ตัวตั้งแต่ตั้งแต่
ไตได้คาบเจอขามโก้
ตียิบก่อนฮะจิบ
เดี๋ยวยิบก่อน <laughs> เรียกกว้างมากเลยอ่ะ
เพราะอะไรเขาว่าเนี่ยอย่าห้ามจับเหรอเนี่ย
เจ้าเดียวแต่ห้ามเพียงเหรอ
อย่าอิง ห้ามอิง
อย่ายิงฮะ
ห้ามเพียงเหรอห้ามเอียงมัน
อย่าอิง ไม่
เจ้าเดียว
จำกัดจำนวน15กล่อมอะไรอ่ะได้ในหนึ่งแผ่นเนี่ยนะยี่ไป
เนี่ยอ้อมไปนั่นไง หน้าต่างเนี่ยอ้อมเหมือนกันเหรอวะ ไอ้หนูถือว่าเต็มน้
คำใหม่เออ
ำมันไม่หรอก
ทำไม
เดี๋ยวก่อน ไงสะพานกระจกกาญจนบุรี เรายังไม่ได้กดเลย
เขากูชอบอะไรเขาเหรอใส่ที่ไหนอยู่เนี่ย
รู้นะมันแข็ง
โห
มันจะใส่อย่างไร
ใช่กาญจนบุรี
ไอ้ยังมงตินเนี่ยฮะ
อืม
อ่ะบนโกมันบนไล่เออ
ทำแค่มันไล่
โอ้ก็อยู่ว่า
อันนี้มันนี่น่ะ
ผมใส่มันเช็ดช็อตเลยนะ
แต่อ่ะเพื่อส่วนสูงเนี่ยเขาเตให้ถอดนะมันเตเสียงมันตีตอกตอกในส่วนตีต่อยมันนะ
อ๋อกูกระจุกเขาไล่กันนะ
กูกระจกมันเดียวมัน
หลีอ่ะเขา
วางคำได้อดีมาตัวเยอะ
ก็หมูรู้สึกเอียงเนี่ยก็ต้องพูดกวงนี้เนี่ยก็เหมือนธรรมดา ก็มันก็เป็นอะไร ၵမ်းႁၼ်ပဵၼ်ႁၢင်ႈၼႆႉ။
ၶဝ်တေၶႂ်ႈတူၺ်းသေၵေႃႉ။
อย่ารวมกันไง
ไปได้ไหม เฮ้ย รอพร้อมกันนี่
เกียงดู อย่าไปรวมกันตรงนั้นเยอะ
ใช่ ว่าอย่ารวมกัน 15 คน
รวมกันเยอะ
ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ไม่ได้เก่ง
ไม่ อย่าไปรวมแผ่นเดียวกันไง
มันเก่งนะ อะไรเนี่ย
ตามเสาอะ โอ้โห
ไปแล้ว กูไปนู่นแล้ว ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันลั่น เดี๋ยวได้
เฮ้ย นี่ไปรวมไว้อย่างนั้นสิ เอาใหญ่
เดี๋ยวได้ถ่าย ถ่ายดิ ถ่ายดิ คนรอเพียบเลย คนรอเพียบ คนรอเพียบ เร็ว เร็ว ถ่าย
เนี่ย อย่างเงี้ยได้ กล้องกูไม่สวยนะเว้ย แต่คนมันก็ไม่สวยอยู่แล้ว เฮ้ย เนี่ยก็เหมือนกูอะ ไหมอะ กูมีเพื่อนอะ เฮ้ย กูไปเล่น
เหี้ย เหงื่อแตกเลยเหรอ
เหงื่อแตกเต็มตีนอะ เต็มตีนอะ
เหงื่อแตกเต็มตีนอะ
ตุ่มเลยวะเนี่ย ตุ่มนะแม่
ၼိုင်ႈၼႆႉ ၶဝ်ယႄးဝႆႉႁႂ်ႈ 10 ၵေႃႉဢႃႈ။
เอ็มไม่เสียวเหรอ เย็ดเข้ กลางแม่น้ำ ใช่ เพราะว่ามันเป็นแขวน
มันเป็นสะพาน มันยื่นออกมาไง มันก็เลยโยก ดูเชือกดิเนี่ย ไปเถอะ ไปเถอะ เกิน 10 คนแล้ว เกิน 10 คนแล้ว
ถ่ายรูปให้ลุงหน่อยดิ
ฮะ
ลุงวิ่ง
อะไร
ก็สี่ ไอ้สี่ชั้นน่ะ ก็คือลิฟต์มันสี่ชั้นปะล่ะ
นี่ชั้นละ 3 เมตร
เฮ้ย ไม่เป็นไร 12 12 10 กว่าเมตรอะ
เฮ้ย นี่
ไฮโซฮอน
တီႈၼၼ်ႈ ၶဝ်ယႄးဝႆႉ ယႃႇပေႁႂ်ႈၵႂႃႇၵိူၼ်း 10 ၵေႃႉ လႅတ်ႇမႃး။ တီႈၼႆႈ 15 တၢင်းပုၼ်ႉ ၾင်ႇၼူၼ်းၼႃႇ โยกดูดิ ดูเชือกมันดิ เนี่ยลุง มันเกิน 10 คนแล้วไง
ตายมันตรงนี้
ไม่กล้าจับ
โดนแล้วคน
မၼ်းၵေႃႈပႆဢိင်ၼႆႉ။
โดนช้อน ไป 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 เดี๋ยวมันจะเกิน 15 คนอีก
ၵေႃႈတူၺ်းမိူၼ်မၼ်းၵေႃႈထူဝ်းပႆၼႆၵၼ်ၼႃႇ ၵေႃႈတူၺ်း မိူၼ်ၼႆ ယူႇသုင်သုင် တူၺ်းလူင်းၵႂႃႇၼႃႇ။
ที่
ဢၼ်ၼၼ်ႉ ယိပ်းတူၺ်းလူး ၸွင်ႇသွတ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။
ဢေႃႈ ၵဝ်ၺႃးသွင်ၵမ်းၵေႃႈၵူဝ် ၺႃးသွင်ၵမ်းၵေႃႈၵူဝ် ၵေႃႈတွင်ႈမုင်ႈၼႃႇ ၵေႃႈမႃးယင်းပီႈဝႆႉ
ဢၢႆႈလူး ႁိူဝ်ႈ မၼ်းတၼ်းဢွၵ်ႇ မၼ်းလႆႈဢွၵ်ႇ
ၶိုၼ်ႈၼႃႇ ပိူၼ်ႈ ၶိုၼ်ႈတီႈၶိုၼ်ႈၶူင်းလႆႈ ႁူင်ၵေႃႈၸၢတ်ႈႁႂ်ႈ ဢိူဝ်ႈ သွင်
ပိူၼ်ႈသႂ်ႇသိူဝ်ႈယၢဝ်းၼႃႇ ၶဝ်ထီႉလႆႈၼေႃႈ တႄႇႁဝ်းမဵၼ်ၼိူဝ်ႉၼႃႇ မၼ်းတႅၵ်ႇဢိူဝ်ႈ။
ဢၼ်သၽၢၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵူဝ်ဢီႈလႄႈၵေႃႈ ၵူဝ်သတ်းၼႆႉၼႃႇ။
ၶႃႈလႆႈၵူဝ် ဢိတ်းတႄႉ ဢိတ်းတႄႉၵူဝ်ယူႇ။ ဢဝ်လီၼၼ်ႉ ၼမ်ၼႃႇဝႃႈ။ မၼ်းသူတ်း ထၢႆႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ၶႃႈပႆလိုမ်းသူတ်း ထၢႆႇထွတ်ႈသူတ်း
23 คนตอนเนี้ย
รอก่อน รอก่อน อันตราย อันตราย ถ้าเหลือข้างล่างมันเสีย
โดนอีกแล้วเหรอ ติดยอด
อะไรเนี่ย
กลิ้งไปเลย
ไอ้แกอีกเก้า นอนทำไม
กลัวต้องคาน นอนไปเลยดิคะ กลิ้งไปแล้วนะ
ตามไหน